สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่า วันนี้มาพบกับช่องป้าป้านำเหนอ
เสนออะไรละจ๊ะ
ฮะวันนี้เสนอการเดินทาง <laughs> ไม่อยากจะคุยนะวันนี้
อือฮึ
ป้าบีโชว์ฝีมือคนแรกเลย ไม้แรก ไม้แรก
ไม้แรกยังโอ้ยเราต้องวิ่งผลัดกันอีกยาว เราไปกี่กี่กิโลเดี๋ยวดูพันกว่ากิโลสักครู่มันกำลังไอ้นี่อยู่
อ๋อ
มันกำลังบอกช่องเบี่ยง
ตอนนี้เรากำลังวิ่งสู่เส้น เส้นที่
ลงใต้
อ่า แล้วก็เป็นเส้นพระรามสองที่อะไรนะ
เส้นนี้เหรอที่เขากลัวกัน
ใช่ใช่
อ้าวกูไม่ใช่รู้เลยกูนึกว่าเส้นข้างในนู้น
ก็เส้นนี้แหละเส้นทางไปทางนี้นี่แหละ
ก็อีดนตรีนะเนี่ยเส้นนี้
อืม โอ้แต่เขาก็ทำเสร็จไปเยอะแล้วนะเนี่ยสะพานเนี่ย ก็เรากลับไป นราธิวาส
อืม
บ้านพี่บี เรียกพี่ดีกว่าเนาะป้าไงก็ไม่รู้หรือจะเรียกป้า
ช่องป้านำเหนือแต่ก็เรียกพี่ก็ได้นะ
อืม
เออ
อืมไปบ้านพี่บี
เรียกยายดีกว่า
นั่นแน่มีเสียงแซวข้างหลัง
ข้าม
ข้ามเลเวล
พาพ่อ พาแม่ครัวมาด้วยวันนี้
วันนี้เราพาแม่ครัวมาด้วยแอ
หยุดตรงไหนก็ทำกินตรงนั้น
ด อยู่ตรงไหนทำกินตรงนั้น
อืมแต่ไม่ได้
มีอุปกรณ์มาด้วยเหรอ
ลืมเอาขึ้นไม่ไม่ใช่ลืมหรอกก็เห็นมันเต็มแล้วอ่ะ
เตรียมเตรียมแล้วแต่ไม่เอาขึ้น
ใช่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเตรียมเอาแถวบ้านก็มีเพราะว่าสั่งอยู่
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว อันนี้กำลังหลุดหลุดเส้นรถติดแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เราออกจากนู้นประมาณเที่ยงครึ่งอะ
อืมเที่ยง
จากกรุงเทพสมุทรสาครนะเที่ยงครึ่ง
อ่ากรุงเทพสมุทรสาคร เที่ยงครึ่ง แต่ ประตานออกมาตั้งแต่แปดโมง
อืม
มาดับ
นัดนัดกี่โมง
นัดเก้าโมง
หก หกโมงครึ่ง
อ๋อตอนแรกนัดหกโมง
อืม
แต่ก็พิมพ์พิมพ์คุยกับตูนบอกว่าอ่ะเต็มที่ พี่ออกจากบ้านอ่ะเก้าโมงถึงเดินทางล้อหมุนสิบโมง
อืม
อ่า ก็คาดเคลื่อนไปชั่วโมงครึ่ง
เนี่ยแต่ยังน้อยนะนะน้อย
น้อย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 
เออจากปกตินั้นโอ้โหเร็วมากแล้วนะ
อ่า เดี๋ยว เรามาดูการเดินทางว่า จุดหมายปลายทางแรก เราจะพักเบรกที่ไหน
เฟซบุ๊กเอา
นี่เส้นทาง อุ๊ย น่ากิน หอมด้วยนะนี่ ไปถอยมาเมื่อคืน
อืมเพื่อสิ่งนี้
ของดีบอกต่อ
มันเหมือนของจริงเลยมันหอมสกุชี่
แล้วก็แล้วก็หอมด้วยนะ
หอม
อืม
โอ้ก็อีดนตรีไม่ชอบเลย
โอ้ เป็นไง สวยใสมากภาพกริ๊ก
อืม
แวะเติมน้ำมัน น้ำมันหมดถังพอดีที่นี่ที่ไหนนะ บี
ฮะ
ที่นี่ที่ไหนนะ
ที่นี่ที่ไหนจ๊ะ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนจ๊ะ คือจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ๋อ เราแวะมาเติมน้ำมัน
ไม่ได้ดูสถานที่ยังไงเมื่อกี้
ที่นครศรีธรรมราช
อ่าฮะน้ำมันจากกรุงเทพมาเนาะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เมื่อตอนที่เรามาเราใส่เต็มถัง
อืม
สองพันประมาณสองพันสองร้อยบาท
อืม
อ่าคราวนี้เรามาเติมอีกหนึ่งพันบาทที่นี่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็เดี๋ยวเราไปเติมเต็มที่หาดใหญ่
อ่า อ่า พี่พี่บีถือให้หน่อย เปิด เปิดฝากระโปรงรถตอนเติมน้ำมันเฉย เขารู้เลยว่าเอารถคนอื่นมาขับ
อ่าฮะเรียบร้อยแล้ว รอจ่ายตังค์
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สแกนจ้า
มีบัตรสมาชิกไหมคะ
มีจ้ะมีจ้ะ เดี๋ยว
อ่าอุ้ยนอนอิ่มไหมจ๊ะ
ไม่อีกจ้ะ
ทำไมล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตุนตุนเอาเอาเอาทำไมป้าบีไม่ออกมา <laughs> ป่าตอนนี้เราก็ออกจากห้องพักเพื่อเดินทางต่อ <laughs> หลงทาง เช็คเอาท์ก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันร้อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปสวัสดีจ้า
อืม
เจ๊แข็งแรงมากเลยนะ เอ๊ะ
คนละคนกันนะเนี่ย
พี่น้องเจ๊ป่ะนะ อีกคนหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหม น้องสาวหน้าคล้ายเลย เดี๋ยวรอเขาเช็คห้องคนหนึ่ง เดี๋ยวกูจะไปสตาร์ทรถเอารถมา
ก็ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวเราก็เดินมาได้เอาของไปเก็บก่อน
รถจอดไหนอ่ะ
<coughs> จอดไกลมากเลย นี่ทีมงานเรา เฮามาสามคน เอ๊ะเราไปไหนต่อนะบี
อันนี้
เดินทางดิ่งกลับบ้านเลยใช่ไหมหรือยังไง
ยังยังยังขอไปซื้อของทำกิน
อืม
หมอน
ว่าจะไปดูโต๊ะคอม
พี่บีบอกว่าของกลับบ้านนะไม่เยอะหรอก
ไม่มี
ไม่มี นานๆกลับ
ไม่ค่อยมีของฝาก
ไม่ไม่ใช่หมุนหมุนอีกทางนึง หมุนอีกทาง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ของกลับบ้านไม่เยอะ แต่ดูสิไม่มีที่เลยอะ รถรถเล็กไปเปล่าไม่รู้ต้องออกรถบรรทุก
เร็วๆนี้อาจจะฮุนไดขยับเป็น
ทุน อ่ามัน
ฮุนไดก่อน
มันบรรทุกของได้เยอะใช่ไหม
สิบล้อ ถ้าถ้าเป็นรถไอ้นี่ก็ต้องเป็นรถบัส
อืม
เอาฮุนไดก่อนแล้วก็จริงๆแล้วมันวางข้างบนได้
อืม
แต่มันติดตรงที่ที่นี่
อ่ะ อันนี้เราพักที่ เขาเรียกอะไรนะ
รัชดาเพลส
ชัชดาเพชรหาดใหญ่
ที่ที่นี่ราคา เราเรามาดึกแล้วด้วยมันราคาราคามันถูกที่เนี่ย
อ่า
อ่าฮะห้องก็โอเคนะห้องสบาย
เราไม่ได้ถ่ายให้ดูรวมๆโอเคสบาย
อ่าฮะเพราะว่า เราแค่แวะมานอนเฉย
อ่านอนพัก จะไปนอนข้างทางก็
ๆไปเอาอะไรนะเงินมาจำอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะสตาร์ทรอเลย
บีจะขับเหรอ
กูขับเองอะในเนี้ยเราต้องมานั่งรออยู่
อ่าไปเสือเราขึ้นรถ
ขยะออก
ฮะ
ขยะขยะขยะ
อ่ะ
เอาได้แล้วเหรอ
ให้ตังค์กินขนม
โอเค ใช่นู่นเห็นไหมน่ะเส้นทางข้างหน้า ถ้าไปตรงก็คือไปสะเดาสะเดาก็คือชายแดนมาเลเซียไง ฝั่งนู้นก็คือชายแดนมาเลเซียล่ะ ติดข้ามเข้ามาเลเซีย
นี่เราเราออกเดินทางมุ่งนู่นเลยใช่ไหม ไม่ได้แวะไหนใช่ไหม
อ่า ก็แวะกินข้าวระหว่างทาง อาจจะไปกินผัดเผ็ดปลาไหลอะไรอย่างเงี้ย
อืมของมักผัดเผ็ดปลาไหลไม่รู้พ่อแม่พี่น้องคนไหนชอบบ้างนะ
อ่า อืม ตอนนี้เรากำอ่าเรากำลังออกจากหาดใหญ่ดูว่ามันจะใช้เวลากี่ชั่วโมงที่จะกลับไปถึงที่จะขับรถไปถึง อ่าสุไหงโกลกเนาะ โดยรวมๆแล้วปกติแล้วก็ใช้เวลากันประมาณสี่ชั่วโมง แต่จริงๆมีของระหว่างทางน่ะ มีนำเสนอเยอะแยะเลยแต่ด้วยด้วยด้วยวันนี้แบบ
อืม
อาซาพาโนราส
อ่ะด้วยด้วยวันนี้ที่มันว่องไว
ฮัลโหลจ้า
อ่าไม่ไม่ค่อยจะได้แวะนะวันนี้
อ๋อโอเค
อืม
โอเค โอเค
อะไร
ขอไม่อาสาขอเบอร์
เบอร์ใคร
เบอร์ฉัน
แล้วมันต่อติดต่อเรามันยังไม่ได้เหรอ
แท็กจะคุยเอ่อนี่
ตอนนี้เราเอ่อออกจากหาดใหญ่แล้วกำลังมุ่งหน้าไปเส้นปัตตานี ปัตตานีจะนะ แล้วก็ปัตตานี
อืมโอเค
ที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นยางเห็นไหม
เขียว
ภูเขานะ
เขียวชอุ่ม
ใช่ เพราะที่นี่เขาเรียกอะไรอะฝนมาก ฝนมากกว่าแดดนะ ตอนเย็นเย็นฝนตก เราก็เลยต้องรีบ อ่าอย่าไม่อยากให้ถึงเย็น
เขียวสดชื่น เรามาลังดำ
นั่นแหละ
ไม่ดำก็น้ำเงินเนี่ย
มันก็มีอยู่แค่สองลังอะจ้ะอันนี้คือความที่ที่เราคิดมาตั้งแต่แรกนะว่าถ้าออฟฟิศเราเริ่ม
เออ
เริ่มมีรายได้เข้าแล้วเราก็จะแจก เราจะแจกเวลาให้กับคนอื่น
ไม่เราต้องบอกว่ารายได้เข้านี่คือ
คือคือรายได้หมายถึงว่าเป็นเป็นเงินเป็นเงินกำไรอ่ะจะได้เท่าไหร่นั้นคือเราไม่ขอแจ้งแต่ว่า
อ่า อ่าคือหักค่าใช้จ่ายอ่า
เรา ใช่ใช่แล้วเราก็จะมีเวลาแจกให้คนอื่น
คืนทุนสู่สังคม
แล้ว ใช่ อันนี้เปล่าจ้ะ
ลองลองลองแง้มฝาดูใช่ไหม น่าจะสีน้ำเงินหรือเปล่าบี
หืม
ถังสีเออ
ไม่น่าใช่อันนี้
น่าจะถังสีน้ำเงิน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไอ้นี่ด้วยจัดใหม่ตุน เดี๋ยวดู
ตูนยกยกลังหน้าจอลงไปก่อนเดี๋ย
อืม
อ่า <coughs>
อันนี้คือ ของแจกซะส่วนมากนั้น
อ่า
แต่คอมพิวเตอร์ไม่ได้แจกนะ
<laughs>
ในการทำงาน <laughs> เอาเอาไข่เอาไข่ออกลงมา
อ่า
ใช่อืม มันจะต้องให้ของเลย กระเป๋าให้ไม่ได้ อันนี้ตั้งไว้ก่อนอันนี้ของเด็กๆ
อันนั้นของเด็ก เอาไปตั้งไว้ข้างหน้าเลยเวลาหยิบแจกอะ
ใช่ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะใส่ตรงนี้เลย วางไปมั่วๆก่อนก็ได้ตุนให้แค่ได้นั่งเดี๋ยวพี่ก็จัดการอันนี้ตั้งข้างหน้าก่อน ทั้งลังนี้ส่วนมากก็คือของแจกหมดเลยนะ
อืม
หนูมีแต่กระเป๋า น่าจะอยู่ข้างล่างเหรอ
ล่างสุดนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าอโมใส่ลงไปข้างล่างนะ อืม ก็ยกฝาออกไปเลยนั่นแหละ
นี่ไง เราเจอเวลาให้กับเขา แต่อันนี้ของเด็กๆอันนี้ของเด็กๆอันนี้แจกเวลาให้เด็กๆโดนตั้งหน้านี่
แล้ว อ่า เรามาแจกเวลา
อันนี้คือของลูก เด็กๆนะแจกเวลาให้เด็กๆสัญญาเรื่องจะแจกก็ จะแจกให้ วันนี้เป็นวันรายอด้วยของอิสลามวันพรุ่งนี้นะ มันมันเป็นมันเป็นการแจกที่ที่ดีถ้าใจใครจะถ้าใครจะแจกนะ ของผู้ใหญ่ เจอไหมเวลา
อืม
เวลาเยอะเลย
เออ คราวนี้เราก็จะมีเวลาเยอะเลย
ตูน หยิบด้วยนะเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง อืม นี่สวยงาม
อืม
นี่ทีช็อปก็มา เยอะมาก นี่
เออ
ทีช็อปก็มา เยอะอ่ะ เอามาทั้งถุงเลยนั่นน่ะอันนี้โทรโข่งของพี่
หยิบให้หรือว่าให้เขาเลือกเอง
เดี๋ยวให้เขาเลือกก็ได้
<coughs> ให้เขาเลือกแบบที่เขาชอบ
ใช่ อันนั้นคืออะไรนะ อ่าเรฟโรเล็ก อันนี้กันน้ำได้ด้วยนะไม่ได้กิ๊กก๊อกไก่กานะ
เออ เอาไข่ใส่ไปด้วยนะไหม
เลือกเอาอันนี้
เอาเอาไข่ใส่ไปด้วยเลยไหม
เออ ฮะ ใส่ในนี้เหรอแตกเลย
เออ จะไปแตกอะไรมันอยู่ในกล่อง
ไม่มันใส่ไม่ได้
อืม
มันได้แค่อันเดียว
เหรอ
อืม ฮะ
กระเป๋ากระเป๋าเอาลงไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูนหยิบนาฬิกาขึ้นก่อน
แล้วจะจำได้เหรอว่าคนไหน
ฮะ
จะจำได้เหรอคนไหน
ก็อะไร ไม่ถึง
ที่จะให้อ่ะ
จำได้ ตูนไข่วางไม่ได้เอาไข่ออก เพราะว่ามันต้องไปจัดใหม่
โบกมือ โบกมือเข้ามาใช่ไหม
อืม อุ้ย
เอาใส่ถุงไปเลยเนี่ย
ตูนไอ้นี้เอาไปไปใส่อุ้ยเอาไปตั้งข้างหน้า
โทรโข่ง ปีแปดปีปอ
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ช่วยกด subscribe ให้ ป้าตาลกับป้าบีด้วยจ้าป้าป้านำเหนอ
วันนี้เราแจกเวลา วันนี้แจกเวลาจริงๆอ่า
อ่ะ
โทรโข่ง มึงรู้เหรอว่าโทรโข่งอะไร
ไม่รู้
ของเล่นกู
<laughs>
เมื่อกี้อยู่ไหนแล้วอ่าน่าจะเป็นคนคนคนฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เมื่อกี้ จะแจกให้ทุกคนไม่ได้
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงคนเนี้ยนะ
เออเรียกมาดิ กวักกวักมือเรียกได้เลย ขี้เกียจ
เขาใส่หมวก
ไปทางนั้น
จะเรียกเขาว่าอะไรอะ
ฮะ
น้องคะหรือพี่คะ
พี่เลย อืม ไหนวะ
พี่คะ
ใช่เขาปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่กูจำได้
ใช่
เอ้ยกระเป๋าตัวเองอ่ะแทนที่จะไปไว้ตรงนู้น <laughs> เออ
ไม้อะไร
กำลังมา เขามีลูกหรือเปล่า
อืม
เขามีลูกหรือเปล่า
ไม่รู้ละให้แค่นี้ มาให้เลือกอันนึง ให้เวลาเพราะว่าทำงานแล้วไม่ค่อยมีเวลาอันนี้กันน้ำได้อ่ะเอาเลือก
อืม เออ
เอาเลือกเอาเอาอันไหน
แจกเรื่องอะไรอะไรอะคะ
ให้
ใช่เฉย
อยากให้
แจกเพราะ
เพราะ
อยากให้มีเวลาอ่ะ
<laughs>
ดูมันกันน้ำได้
เอาเลือกที่ชอบได้เลย
อันนี้ก็ได้
ใช่อันนี้ก็สวยถ้าใส่เอง อ่า อันนี้ก็สวยอันนี้เป็น สายเหล็ก อ่าหรือชอบแบบไหนดูเองอ่ะ ชอบอันไหนดึงเลยอ่ะไป
ดึงเลยดึงเลย
โอเค โอเค
นะคะขอบคุณมาก
ค่ะ
ไม่มีเวลา
<laughs>
โอเคนะ
ค่ะ อ่านี่ก็เสร็จภารกิจแจกเวลา
แจกเวลา
เราก็จะสุ่ม
ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็จะสุ่มแจกไปเรื่อย
ใช่มูลค่าที่ซื้อประมาณอันนี้ที่ซื้อไปทั้งหมดไอ้พวกนี้ประมาณ หกพันกว่าบาทถ้าโดยรวม
ๆอืม
มันจะไม่ตายเหรอ
อะไร
จ่ายทำไม จะทำอะไร
ขอดูหน่อย
ดู
อืม
เดี๋ยวช่วยจับคู่ให้มันอยู่ในในกลุ่มของมันให้หน่อย เป็นกลุ่มมันอะ
อืม
อ่ะโอเค
ดูสไตล์มันอะโอเค
แล้วนี่เราจะเดินทางไปไหนต่อนะ
อันนี้เราจะต้องเวียนวกกลับไปหาดใหญ่ใหม่เพื่อ ไปรับหลานหลานไม่มีรถกลับ
อืม
กลายเป็นว่าเมื่อกี้เราอีกแค่ อีกแค่สองชั่วโมงเราก็จะถึงที่บ้านแล้วแต่ เราจะต้องเลี้ยวรถกลับไปขึ้นหาดใหญ่ใหม่คราวนี้เลยระหว่างรอเรามีเวลาตั้งสี่เรามีเวลาตั้งหกชั่วโมงอะ
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยว่าพาป้าตาล ไป
อืม
เที่ยวหาดสมิลาจังหวัดสงขลาโอเค
อ่าโอเค
ตามมา ไปดูนางเงือก อันนี้พามาถึงนางเงือกและสมิลา ซึ่งป้าตาลมาแล้วสองครั้งแต่คราวนี้มีทีมใหม่
อืม อืม
ทีมงานใหม่อีกคนหนึ่งยังไม่เคยมา
อืม
ระหว่างการรอก็ไป ไปเดินดู แต่ถ้าเจอเด็กที่เขา เขา ลำบากหน่อยๆก็ จะให้เวลากับเขา
อืม นี่หาดสม
ข้างหน้าเห็นไหมนั่นคือเกาะหนูแล้วก็เกาะแมวมันมีประวัติศาสตร์
นั่น เห็นเห็นหนูกับแมวว่าเขาถ่ายรูปกันนะ
อ่าก็ใช่ไงเขาก็จะทำปั้นให้ดู
อืม อืม
เกาะหนูจะอยู่ข้างหน้านะเกาะแมวอยู่ด้านหลัง
อืมขอต้องเดินไปใกล้ๆอืมทะเลสวยวันนี้
วันนี้ทะเลสงบ
อืม โอ้น้ำอยู่นู่นจูจะเดินไปเล่นน้ำทะเลเหรอ
มันไกล
ทำไมมันไกลจัง
เออก็น้ำมันลงไงตอนนี้
แต่พวกพ่อค้านะถ้ามีลูกก็คงจะยิ้มเดี๋ยวดูพ่อค้า พ่อค้าก็น่าให้นะ
อืม อืม
ส่วนมากคน ลาวแบบ ขับมอเตอร์ไซค์เรา เอาบอตูน พ่อค้าเป็นคนพ่อค้าคนที่ไหน
เอามากรอกน้ำไหมพี่กัน
หืม
บ้าเลยเออ
เอาเอา
ที่ถามอยู่ว่าพ่อค้าเป็นคนบ้านใด เอาอยู่บ่
กัน
เออ พ่อค้ามาอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ
เอามะม่วง
เหมือนได้เมียคนที่นี่ซะแล้ว
<laughs> หืมพ่อค้าโสด
พ่อค้าเป็นคนไม่มีเวลา ไม่ค่อยมีเวลา
อ่าถ้างั้น
ควรมีเวลานะพ่อค้า
ควรมีเวลาเป็นของตัวเอง
มัวแต่ขายแต่ของไม่มีเวลา
อ่าไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นเรามอบเวลาให้พ่อค้าแล้วกันไปตั้งเองแล้วกันนะว่าวันเวลาถูกต้องไหม อ่าพ่อค้าจะได้มีเวลากับเขามั่ง
<laughs>
<laughs>
เอาอะไรมีไหม
มะม่วงนี่มีใส่รสดีปะ ไม่ได้ใส่นะเพราะว่าอิสลามมันไม่ได้กินรสดี เท่าไหร่จ๊ะ เนี่ยเธอเอาเนี่ยเนี่ยที่เอาไปเท่าไหร่ พ่อค้าตั้งเป็นหรือเปล่า
เป็นเดี๋ยวพ่อค้าก็ตั้งไปตั้งมาอ่า
เป็นนะโอเค อยากให้เขามีเวลา
อืมจ่ายเบี้ยยัง
จ่ายแล้ว
อืม อ่าเราเดินต่อ เย็นๆคนน่าจะเยอะเนาะ
เยอะเยอะเยอะ แต่วันนี้ ฝนไม่ตกด้วย
อืม
นู่นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่ก็คือนางเงือก
ไปเราเดินไปกัน
อยู่ตรงนั้นแต่มันแดดนะ
เราก็เดินในร่มสิ นี่รูปปั้น
อ่าฮะ
ถ่ายไหม พี่ตูนนะพี่ตูนมาทั้งทีพี่ตูนต้องถ่าย
ไม่รู้จะได้มาอีกเมื่อไหร่
เออ
แต่ม้าสวยมากเลยม้าเนี่ย
อืม
เออ
โอ้
เป็นงานงาม
พี่ม้า
เว้นพี่ตูนก่อนเลยค่ะดิแต่ม้าสวยมาก
<laughs> อืม ไหน
นิ่งมากเลยนะ
ของจริง
มันนิ่งมากเลย
<laughs> ถ่ายให้พี่ตูนหน่อย
มึงอย่าไปเดินอยู่หลังม้าเยอะๆม้าถีบให้หรอก
อืม <laughs> อืม นี่ นานถี่ได้มา
หมด สั้นๆพอ
โอ้ทางนี้คนเยอะนะ
อืม
ทางเนี้ยคนเยอะ
อืม
ของขายเยอะด้วย เพราะ
มันเขาให้มาเช่าขี่
อืม มา โอ๊ย
โอ้ <laughs> สะดุดความสวยของพี่เหรอ อืม อืมคึกคักคึกคักถ้าเย็นจะคึกคักกว่านี้อีก เดี๋ยวเป็นครั้งแรกของพี่ตูนเนาะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นชาวมาเลเซีย
อืม
ที่จะมาเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยมาเลเซียนะไม่ใช่ไทย
อืม
เขาอาจจะมาจากเอ่อชายแดนข้าง
อืมโอ้ถ้าถ้าสาวสกอยมานี่เลย อืม
ๆประมาณสิบขวบ
อืม
อ้าวเอะอิ่มเหรอ
อืม นี
ผิวเขาโอ่เค
พี่ตูนจะลงไปถ่ายไหม
นั่นน่ะมันสวยนะตรงนั้น นั่นน่ะแลนด์มาร์กเลย
อืม <laughs> ทะเลสวยมากพ่อแม่พี่น้อง
หันหลังไปเหมือนในชัยเรา ฮะ
กระเป๋า กระเป๋า
แล้วขายที่ขายหมดในนี้เลย
อืม
ก็ซื้อเป็นของฝากไง
อ่า
เธอ เอาเศษช้างเจ้ เห็นไหม แล้วก็ให้อาโมใส่ซิป จบแล้ว บ้านเรามีทุกอย่างแล้ว
อืม นี่เจอแล้วไอติมนี่ไง
เจอไอติมใช่ไหมไอติมมะพร้าว
<coughs> ไม่ใช่นี่น้ำมะพร้าว ไม่ใช่ไอติม
คุณอะไร โอเลี้ยงมีไหม โอเลี้ยงก็มีเหรอ เลี้ยงชงใหม่หรือของเก่า
ของใหม่ชงใหม่
อ่าโอเคไม่เอาน้ำตาลแก้วหนึ่ง
อืม
อืม โอเลี้ยงไม่ใส่น้ำตาล
อืม
แมน
<coughs>
โอเค ลูกตาลลอยแก้วไหมคุณตาล
อืม
สักแก้วไหม
ไม่
ตัวน้ำอะไร น้ำอะไรสั่งได้เลยจ้า น้ำมะพร้าวเหรอ จะเอาเป็นไอติมหรือเป็นน้ำอ่ะ
ไหนมีไอติมไหน
น้ำมะพร้าวแก้วนะ
ไอติมไหน
มะพร้าวแก้วหนึ่งนะไอติมนี่นั่นอยู่ข้างหน้าไอติมมะพร้าวมะพร้าวแก้วหนึ่ง
อ๋อ
จ้ะมะพร้าวแก้วนึง แต่ก็แรงภาษาใต้บ่ฉับ
ฮะ
พูดภาษาใต้ไม่ได้
อ้าวแล้วพูดภาษาอะไรได้
ภาษาลาวได้ ลาวได้ใช่ไหมได้ รับพ่อแม่ได้ก็ ฝนตกไหมตอนเย็นๆ ฝนฝนตกเรื่อยๆค่ะ ฝนตก พอพอช่วงเย็นเนี่ยจะตกทุกวัน โอ้โหทุกวัน นี่น้ำมะพร้าวของใครได้แล้วนะ น้ำมะพร้าว
ไปอยากกินไอติมพาไปกินไอติม
ไป อ่ะมาพาไปกินไอติมไปป้าตาลพาไป
ร้านไหน
กูเสียเปรียบมากเลย
ทำไม
ป้าบีเสียเปรียบ โดนถ่ายอยู่อย่างเดียว
เอ้า
แล้วคราวนี้ป้าบีก็ตัวไม่ใช่เล็กนะใหญ่กว่ากล้อง อันนี้เป็นของขาย แบบเขาเรียกอะไรประมาณของฝากเหรอ
จะบอกนะถ้าคนเยอะๆนะซื้อไอติม
ใช่เป็นไอติมมะพร้าวไง รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่ร้านเดียวหรือสองร้าน
ใช่ร้านปลาหมึก
อืม อืม อันนี้หมึกนู่นไอศครีม จะกินเหรอหมึกอ่ะ เหม็นรสว่ะ ไอติมได้ อืม อ๋อที่ไม่เอาน้ำเมื่อสักครู่
อืม
เพราะป้าตาลอยากกินติม เอาแบบไหน ใหญ่กลาง เล็ก
หืมกินอะไรกินด้วยกันไหม
ไม่อ่ะ
หืม
กินน้ำไปแล้ว
ตูนเอาไหม เอาไหนไปไหนเราตูน
ที่ไหนอ่ะ
ตูนหายตูนมา
โอ้โห แต่ตูนหายนี่ลำบากเลยนะ
ทำไม
อืม
เอาข้าวเหนียวกับลูกชิ้น
มีท็อปปิ้งให้เลือก
อืม
เนี่ยอ่ะ
ใครแวะมาเที่ยวหาดสมิลาแวะมามา
มาต้องกินไอศครีมอ่ะ
มากินไอศครีมอะไรเนี่ยสุจิไอศครีม
อืม
เอามะพร้าวจ้ะ ไม่จ้ะ
สุกิตนะไม่ใช่สุจิ
เอาเอาข้าวเหนียวข้าว ลูกชิ้นจ้ะอันนี้อะไรอ่ะจ๊ะไหมคะ
ถั่วไหมคะ มันเชื่อมค่ะ
อ๋อไม่เอาจ้ะ ไม่ต้องใส่ถั่วนะ
ถั่วไหม
เอฟ ซี ท่านไหนแวะมาหาดสมิลาก็แวะมาชิมได้ อยู่ปากทางเข้า ที่จะเดินไปชายหาด
โอเค คือ เอฟ ซี อยู่ที่กรุงเทพหน่อยนะ
นะคะเอาเผื่อ เอฟ ซี อยู่หาดใหญ่ไงสงขลาไง
จะถือยังไงล่ะ เนี่ยเงินมีอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
มี เอาอยู่ไหนอะ
ถ้วยเดียวนะคะ
จ้า
อืม อันนั้นอันนั้นคือใหญ่เล็กกลางจ๊ะ
อันนี้มะพร้าวค่ะ
อันนี้มะพร้าว
อ๋อมะพร้าวอ๋อมันไม่มีใหญ่เล็กกลางแล้วมะพร้าว เท่าไหร่
หกสิบบาท
อืม
จุกจุก ตูนฉุยหน่อยดิ เดี๋ยวเขาจะว่าพี่ตลกบริโภค
อืม
มันเราไม่เอาถั่วท็อปปิ้งเราก็เลือกได้
อืม อร่อยปะ อืมไปเดิน นี่นี่อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆอยู่นี่อ่าเห็นปะอ่าเดินไปที่รถไป
ขออนุญาตเดินเดินกิน
แผนผังของหาด อืม อันนู้นสวยตุน อ่ะประตานจุดรอรถใช่ไหมคูล อ่ะไปรถเราอยู่ไหน อ่ะไป รอรถแล้วรถมันจะมาไหม วันนี้ทะเลสวยอากาศสวยวันนี้ อันนี้เขาจำลองของนี่นี่ไงเมืองเก่า